เปิดกล่องรับซื้อเหรียญ ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์ผลิตน้อยหายากผลิตมากหาง่ายมีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ ยินดีต้อนรับ บรรดาพี่น้องชาวนักสะสมผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณอ่ะสวัสดีพี่ๆน้องๆ คุณลุงคุณป้า คุณตาคุณยายทั้งทุกคนเลยฮะอ่ะเนาะทำอะไรกันอยู่เอ่ยฮะอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ว่างเว้นจากงานก็มาดูป.ปลาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญกันท่านผู้ชมฮะ ใครมีเหรียญ มีเหรียญแล้วหาก ยังไม่มีที่ขาย ลองลองเข้ามาติดตามช่องของป.ปลาดูนะฮะเนาะอ่ะนำเหรียญของท่านมาเปรียบเทียบในคลิปวิดีโอช่องของป.ปลาดูซิว่าเหรียญของท่านนั้นตรงตามที่ช่องของป.ปลาประกาศรับซื้อไปหรือเปล่าก็ลองไปตรวจสอบดูท่านผู้ชมฮะหากใช่ท่านผู้ชมฮะป.ปลาขึ้นไลน์ช่องทางการติดต่อเราแนะนำให้อ่า add ไลน์เพื่อนๆแล้วก็ส่งรูปเหรียญส่งรูปเหรียญมาเนาะให้ทางเราตรวจสอบว่าอ๋อเหรียญนี้เรารับซื้ออะไรประมาณนั้นหากเหรียญไหนไม่ใช่เราก็จะให้รายละเอียดไปให้ความทำความเข้าใจไปว่า เหรียญนั้นเป็นยังไงยังไงทำไมทางช่องเราไม่รับซื้อหรือว่าการตลาดเขาไม่รับซื้อท่านผู้ชมฮะเนาะเดี๋ยวเราก็จะมีรายละเอียดบอกกล่าวกันไปเหรียญทุกเหรียญก็ไม่อาจจะขายได้หมดทุกเหรียญอ่ะดูซิว่าเหรียญนี้ท่านผู้ชมมาส่งมาจาก จังหวัดบึงกาฬอ่ะจังหวัดบึงกาฬมีเหรียญอะไรมาฝากช่องของป.ปลาเรามาดูกันซิเอาหนึ่งเลยเปิดเลยฮะท่านผู้ชมฮะเนาะไม่ต้องลีลาแล้วเปิดเลยอ่ะ ปื๊ดลงมาลงมาลงมาท่านผู้ชมฮะเราเปิดกล่องรับซื้อเหรียญดูฮะท่านผู้ชมฮะบางครั้งเหรียญก็จะมีเหรียญขอติดมาบ้างอะไรมาบ้างป.ปลาก็มาเก็บสะสมไว้นะได้ อ่าเหรียญเด็ดบ้างไม่เด็ดบ้าง <laughs> ก็เดี๋ยวป.ปลาก็จะมาแปลงงานแปลงเหรียญต่อไปว่าจะเอาไปทำอย่างไรกันดีอะไรกันต่ออะไรประมาณนั้นอ่ะท่านผู้ชมมาเรามาดูกันเนาะเหรียญไหนที่ต้องตำหนิป.ปลาก็จะตำหนิเหรียญไหนที่ดีป.ปลาก็จะบอกว่าดีท่านผู้ชมฮะนะเอากันตรงๆเนาะ จะได้ไม่ต้องอ้อมค้อมท่านผู้ชมฮะอันนี้คือเหรียญอะไรเอ่ยเหรียญกาญจนากาญจนาอะไรท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวมาดูกันอ่ะป.ปลาขอเทกองก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาจับดูทีละชิ้นละชิ้นเอาว่ากันไปอ่ะ ปื๊ด ท่านผู้ชมฮะดูอะไรกันก่อนเอ่ยอ่าอันนี้เหรียญอะไรเอ่ยเหรียญ อ่า <laughs> ค่อนข้างจะเก่าแล้วท่านผู้ชมฮะเก่าเอาเก่าและนี่คือเหรียญอ่าห้าสตางค์ ห้าสตางค์ให้ท่านผู้ชมฮะใครที่มีนะผ่านการใช้งานป.ปลารับซื้อห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยเนี่ยท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวป.ปลาขยับกล้องเห็นเกรงว่าจะไม่ค่อยแจ่มใช่ไหมอ่ะ ห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยท่านผู้ชมฮะใครที่มีนะฮะป.ปลารับซื้อผ่านการใช้งานเดี๋ยวมาดูทีนึงอย่างนี้อ่าถ้าผ่านการใช้งานอย่างนี้บอกตรงนะว่าก็ก็ยังซื้อขายกันค่อนข้างยากเอาง่ายๆว่าเป็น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 ผ่านการใช้งานแบบว่าส่งต่อได้เนาะอ่ะผ่านการใช้งานป.ปลารับซื้อเหรียญละห้าบาทไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละสิบบาทเลยท่านผู้ชมโอเคนะ เออไม่ใช่ท่านผู้ชมผ่านการใช้งานเหรียญละสิบ ไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละยี่สิบเลยนะอ่ะใครมีลองดูนะห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยอ่ะ สตางค์รูท่านผู้ชมฮะสตางค์รูก็ ราคาก็จะอยู่กันที่เหรียญละเจ็ดบาทแปดบาทเก้าบาทสิบบาทอะไรประมาณท่านผู้ชมฮะนะประมาณนั้นอ่ะสตางค์รูใครที่มีนะ ลองติดต่อช่องของปอปาดูหากอยากขายบางคนก็เก็บไว้เยอะท่านผู้ชมฮะเป็นแบบร้อยเป็นพวงมาลัยเก็บไว้ก็มีคนสมัยก่อนๆเนาะแต่ปัจจุบันนี้ปอปาไม่มั่นใจจะเหลืออยู่หรือเปล่าเอาใครที่มีลองติดต่อมานะท่านผู้ชมฮะนะสภาพค่อนข้างเก่าก็จะอยู่กันเหรียญละห้าบาทหกบาทเจ็ดบาทอะไรประมาณนั้นอ่ะนี่คือสตางค์รูท่านผู้ชมฮะ ปื๊ดปอปาวางไว้ก่อนนะหลังจากนั้นเรามาดูอะไรเอ่ยอ่ะอันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์ก็เดี๋ยวให้แอดมินเขาไปดูสภาพนะเพราะว่าสภาพค่อนข้างจะแย่ดูจากตาเปล่านะฮะถ้าแย่ปอปาก็บอกว่าแย่ไปเลยนะฮะนะสภาพค่อนข้างที่จะส่งต่อยากไหมเดี๋ยวแอดมินเขาจะแจ้งกลับนะก็ขอเหรียญท่านผู้ชมฮะ ปกติก็เป็นเหรียญหาง่ายอยู่แล้วนะผลิตออกมาเยอะก็ขอเหรียญที่ได้รับอ่าที่ส่งต่อได้ท่านผู้ชมเนาะอ่ะ ก็เดี๋ยวไปว่ากับแอดมินเอาเนาะไปคุยกับแอดมินเอานะสภาพนี้ปอปาไม่มั่นใจว่าจะส่งต่อได้ไหมเนาะเพราะนักสะสมเนี่ยถึงจะเป็นเหรียญหาง่ายเขาเองเขาก็ต้องการเหรียญที่สภาพค่อนข้างจะจะเก็บสะสมได้ในประมาณนั้นอ่ะเราก็ค่อยๆแจ้งกันไปท่านผู้ชมฮะเนาะ ชื่ออ่ะท่านผู้ชมอันนี้เป็นเหรียญเรือหงส์นะเป็นเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์อ่ะปอปาแยกไว้ตรงนี้ ยังไงเดี๋ยวให้แอดมินเขาไปเช็คก่อนนะท่านผู้ชมนะนะ อ่ะแล้วก็ตรงนี้เป็นเหรียญตาแผ่นดินใช่ไหมอ่ะตาแผ่นดินเดี๋ยวเรามาคัดดูกันมากรองดูกันว่าเหรียญไหนพอจะส่งต่อได้เหรียญไหนส่งต่อไม่ได้เนาะอ่ะปึ๊บอ่ะนี่ตาแผ่นดินท่านผู้ชมฮะก็ใครที่มีฮะปอปารับซื้ออยู่นะอ่ะแต่ขอสภาพเท่านั้นแหละท่านผู้ชมนะก็ช่วยรับซื้อกันอยู่ใครมีก็ส่งมาเลยอ่ะ ใครมีก็ส่งมาเลยปอปาไม่มั่นใจว่าปาโปรโมชั่นไปหรือเปล่าน่าจะโปรโมชั่นไปใช่ไหมอ่าโอเคเนาะอันนี้เป็นเหรียญเรือหงส์อันนี้เป็นเหรียญอ่า เนี่ยปอปารับซื้อไปรู้สึกว่าจะเป็นอ๋ออันนี้ยังไม่ทันได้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 โปรโมชั่นเลยโปรโมชั่นไปสองที่ราคานี้อ่ะปอปาลืมแล้วใครมาก็มาทักกับแอดมินเอาละกันนะโอเคเนาะถ้าหากต้องการขายอันนี้เรือหงส์โอเคนะฮะเดี๋ยวปอปาแยกออกกันเพราะเจ้าของเขาไม่ได้แยกมา <laughs> โอเคท่านผู้ชมฮะหนึ่งบาทหลังวัดเนี่ยอ่ะใครที่มีปอปาประกาศรับซื้ออยู่นะปอปาประกาศรับซื้ออยู่ขอสภาพส่งต่อได้นะฮะผ่านการใช้งานหากไม่ผ่านเดี๋ยวไปว่ากันใหม่โอเคเนาะ อ่ะสามที่ราคาละสามปีพศละตอนนี้มาดูหนึ่งบาทอีกชนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะนี่คือหนึ่งบาทพญาครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาค่อนข้างจะหลายล้านเหรียญแต่บังเอิญท่านผู้ชมฮะนักสะสมเขานิยมนะนักสะสมเขานิยมเล่นหาก็ราคาไม่มีหลักหมื่นหลักแสนฮะก็จะอยู่กันที่ ปอปาว่าอยู่กันที่หลักพันมั้งแต่ต้องเป็นเหรียญที่พระเศียรตรงใช่ไหมโอเคประมาณนั้นใครที่มีท่านผู้ชมฮะอ่ะเดี๋ยวปอปาก็ทำคลิปใหม่เนาะอันนี้เป็นเหรียญห้าบาท อันนี้สิบบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะอ่ะสิบบาทที่ระลึกอันนี้เป็นเหรียญห้าบาทที่ระลึกราชินีผมมวยใช่ไหมอ่ะอันนี้ก็เป็นห้าบาทที่เช่นเดียวกันเป็นวาระย่อยๆนะอันนี้เป็นหนึ่งบาทที่ระลึกโอเคท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้อะไรเอ่ยอ่ะอันนี้ก็ เนี่ยสภาพนะท่านผู้ชมฮะก็โอกาสจะส่งต่อค่อนข้างยากมากเนาะก็ช่วยกันดูเนาะอ่ะจะส่งมาปะปาก็ไม่เป็นไรส่งมานะ ถ้าว่าท่านไม่เก็บไว้ก็ลองส่งมาเดี๋ยวปะปาจะได้เอามาเป็น ต้นแบบเป็นเหรียญอาจารย์ว่าอ๋อเหรียญอย่างเงี้ยสวยมากเหรียญอย่างนี้เกรด A เกรด B หรือว่าเหรียญไหนที่ขายไม่ได้ส่งต่อไม่ได้ท่านผู้ชมฮะอันนี้ก็ค่อนข้างจะนะค่อนข้างจะยากนิดนึงอ่ะที่ปะปาต้องบอกตรงๆนะเวลา ไม่ท่านผู้ชมมาปะปาห่วงว่าจะไปจับเหรียญมานึกออกไหมฮะจะไปจับเหรียญมาฉะนั้นก็ถ้าเกิดไปจับราคาถูกก็จริงแต่ว่าสภาพเขาแย่เดี๋ยวปะปาไม่รับซื้อเข้าท่านก็จะไปขาดทุนอีกนึกออกไหมฮะถ้าไม่จับมาก็ไม่เป็นไรไม่ไปซื้อต่อเข้ามาก็ไม่เป็นไรโอเคเนาะอ่ะอันนี้คุดตรงท่านผู้ชมฮะปื๊ดวางไว้อันนี้เป็นเหรียญ <laughs> เป็นเหรียญอะไรเอ่ยท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญกาญจนาอืมเป็นเหรียญกาญจนาตั้งแต่เป็นแบบปะปาก็ไม่ค่อยจะได้เข้าไปดูข้อมูลเหรียญแบบนี้ท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะเดี๋ยวให้แม่นเขาตรวจสอบแล้วก็ส่งข่าวกลับไปอันนี้กาญจนานี่เขาผลิตออกมาค่อนข้างเยอะมากเลยจะเป็นเหรียญเนื้ออ่ายังไงอะเนื้อกระไหลเงินกระไหลทองเนื้อสามกษัตริย์เอ่ยอะไรเอ่ยเยอะแยะไปหมดฮะเหรียญกาญจนาของรัชกาลที่เก้าปะปายังตามไม่หมดเลย <laughs> โอเคนะฮะอ่ะเดี๋ยวแค่ว่ากันใหม่วันนี้เรามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญท่านผู้ชมฮะก็ จะเหรียญมีมากมีน้อย หากปะปามีเวลานะส่วนใหญ่ปะปาก็จะมาทำคลิปนั่นแหละนะเพื่อเป็นสาธารณะเพื่อให้อ่ารู้ว่าเหรียญของท่านที่มาเนี่ยปะปาตรวจสอบแล้วเป็นแบบนี้ดูแล้วเป็นแบบนี้เหรียญของท่านมีจำนวนเท่าไหร่อ่าเป็นเหรียญเด็ดไหมเป็นเหรียญติดมาไหมอ่าเราจะได้นำข้อมูลมาบอก เอฟ ซี ทางบ้านด้วยนะ ที่จริงถ้ามีเวลาปะปาก็จะเปิดให้ทั้งหมดเลยโอเคไหมฮะอ่ะจบละเหรียญจากบึงกาฬฮะเดี๋ยวยังไงก็รับเงินจากแอดมินถ้าหากหาเหรียญได้ก็สามารถติดต่อส่งส่งขายช่องของปอปาได้นะเรายังรับซื้อเหรียญกันอยู่เนาะก็อย่าลืมกดติดตามช่องของปอปาปอปาไว้ท่านผู้ชมฮะ วันหน้าถ้าเกิดท่านท่านอยากจะดูว่าปอปารับซื้อเหรียญอะไรบ้างเนี่ยก็จะได้รู้ โอเคฮะท่านผู้ชมฮะเนาะคลิปนี้สั้นๆจบกันไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่อ่ะใครอยากขายเหรียญติดต่อช่องของปอปามาเราขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ค่อนข้างจะตลอดสำหรับอ่าหน้าคลิปวิดีโอของท่านหน้ามือถือหน้าจอทีวีของท่านอ่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ